ในอดีต ช้างคือสัตว์ที่มีความสำคัญสูงสุดในสังคมของชาวสยาม ช้างคือสัตว์ของพระมหากษัตริย์ ช้างคือรถถังของการออกทำสงคราม ช้างเป็นยานพาหนะ ช้างเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เพราะฉะนั้น ช้างกับสังคมไทย เรียกได้ว่าช้างมีความสำคัญอย่างยิ่งกับสังคมไทย และในปัจจุบัน ช้างก็ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการท่องเที่ยว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบในวงกว้างไปทั่วโลก นอกจากนั้น การสูญเสียในครั้งนี้ยังส่งผลวิกฤตทำให้สภาพเศรษฐกิจฝืดเคืองในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างเห็นได้ชัด คือธุรกิจท่องเที่ยวที่ต้องหยุดให้บริการหรือชะลอตัว เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไม่เพียงส่งผลกระทบกับคน ทว่ายังส่งผลกระทบต่อสัตว์ร่วมโลกอีกด้วย แม้จะยังไม่มีรายงานออกมาชัดเจน เรื่องการติดเชื้อจากสัตว์เลี้ยงสู่คน แต่ในแง่ของการดำรงชีวิต อาหารที่ขาดแคลนกลายเป็นประเด็นหลักๆ ที่สัตว์ต่างได้รับผลกระทบ รวมถึงช้างและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วย
มันมันมีรายได้เข้ามานะครับ มันมีการแสดงมีการแท็กซี่อย่างนะครับความจริงแล้วเขาก็ต้องหาอย่างอื่นเสริมด้วยครับ แต่เงินเดือนเขามันจะบาทไปมันก็มันมันก็น้อยก็ว่านักก็นักมันเขาก็กู้กันด้วยเนาะมันก็จะเหลือนักยังเก่าไม่เหลือ
จากการสัมภาษณ์ควานช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนั้น เห็นได้ว่าเกิดความลำบากกันทุกชีวิต เพราะโควิด สิบเก้า ระบาด ไม่เว้นแม้แต่ช้าง ควานช้าง ปางช้าง ปฏิเสธไม่ได้ว่าปางช้างนั้น เป็นอีกหนึ่งกิจการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ปางช้างที่หลงเหลืออยู่มีไม่มาก ก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ ปาง ธุรกิจการท่องเที่ยวในประเทศไทยต่างได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจปางช้างกว่า แปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันหลายแห่งได้ปิดกิจการ และเลิกจ้างพนักงานไปแล้วกว่า ห้าพัน คน ส่วนปางช้างที่เหลือกำลังดิ้นรนเพื่อให้ช้างรวมถึงกิจการสามารถอยู่ต่อไปได้ และที่สำคัญปางช้างทุกแห่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนรายได้ ที่จะนำไปซื้ออาหารและทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงช้าง ซึ่งล้วนส่งผลโดยตรงต่อช้างที่อาศัยอยู่ในปางเป็นอย่างมาก และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ มีการติดเชื้อไวรัสกระจายไปทั่วประเทศ ดูเหมือนว่าจะซ้ำเติมให้สถานการณ์ปางช้างเลวร้ายมากขึ้นไปอีก จากการระบาดในรอบแรก ปางช้างทรุดตัวลงจนต้องปิดตัวชั่วคราว หรืออาจจะปิดถาวร ยังไม่ทันเปิดบริการก็มีการระบาดระลอกใหม่เป็นครั้งที่สองซ้ำเข้าไปอีก เมื่อคนตกงาน ช้างก็อดกิน นี่คือสภาพที่เกิดกับสัตว์ใหญ่ ขวัญใจนักท่องเที่ยว ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเห็นข่าวเกี่ยวกับช้างไทยในวิกฤตโควิด สิบเก้า กันมาบ้างแล้ว ปางช้างหลายแห่งเปิดรับบริจาคเพื่อนำเงินเป็นค่าอาหารสำหรับช้าง เนื่องจากขาดรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เคยหลั่งไหลเข้ามาก่อนโควิด สิบเก้า จะมาเยือน
เราได้รับงบประมาณจากรัฐ แล้วเราได้รับงบประมาณจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ซึ่งสองส่วน ทีนี้การจัดการเนี่ย ในช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงฤดูแล้งพอดี เรื่องอาหารมีมีมีผลมีปัจจัยแน่นอนในเรื่องของอาหาร ที่ปางอื่นๆเนี่ย จะเห็นว่าขาดแคลน เพราะว่าช้างอะ ความความที่ มันแล้งเรื่องอาหารตามธรรมชาติก็ ลดน้อยลงเนาะ
จากสถิติในประเทศไทยมีช้างเลี้ยงกว่า สามพันเจ็ดร้อย เชือก ตามที่จดทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ หรือที่เรียกว่าทะเบียนตั๋วรูปพรรณ การปล่อยช้างเลี้ยงเข้าป่าจึงเป็นเรื่องผิดกฎหมาย และช้างเลี้ยงไม่สามารถหาอาหารในป่าได้เอง เพราะเคยชินกับการให้อาหารของควานช้างไปเสียแล้ว ประกอบกับทั้งไฟป่าและภัยแล้ง ที่ทำให้ปริมาณอาหารในป่าไม่เพียงพอที่จะรองรับช้างทั้งหมดพร้อมๆกันได้ เท่ากับว่าช้างไทยไม่ต่ำกว่า สามพัน เชือก กำลังต้องเผชิญกับการขาดแคลนอาหารในวิกฤตนี้
การจัดการในเรื่องของอาหารช้าง อาหารหลักของช้างคือหญ้า แต่พวกของบริจาคมะม่วงเอ่ยแตงโมเอ่ยสับปะรดเอ่ยนั่นเป็นอาหารเสริมที่คนเอามาบริจาคให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมีอาหารเม็ด มีสมุนไพร นะแต่มันอาจจะมีบางอันที่มันขาดไปก็คืออย่างกล้วยราคากล้วยน้ำว้าเนี่ยราคาค่อนข้างแพงแต่เราก็มีเกษตรกรก็มีส่งให้กับเราแต่ก็อาจจะ ไม่ไม่ปริมาณที่ที่มากเหมือนเหมือนเหมือนก่อนยุคโควิดหรือว่าก่อนแล้ง
ช้างแต่ละเชือกกินอาหารราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวมัน แต่ช้างกินต้นข้าวโพดกับหญ้าอย่างเดียว ช้างจะขาดวิตามิน แล้วในที่สุดก็จะอ่อนแอ ท้องอืด คนเลี้ยงจึงต้องหาอาหารเสริมเช่น อ้อย ผลไม้ มะขาม กล้วย เพื่อเสริมวิตามิน อาหารเสริมนี้คงปลูกกันไม่ทันช้างกินแน่ จึงจำเป็นต้องสั่งซื้อให้กับช้างเหล่านี้
ส่วนมากแล้วเขาซื้อทั้งนั้นนะครับ
อืมแบบออกตังค์ซื้อเองดูแลเองหมดเลย
ครับซื้อเองทั้งศูนย์ดูแลเองซื้อเองนะครับแต่หมู่ผมเป็นลูกจ้างก็ต้องเอาหญ้าให้มันเป็นเวลาอย่างครับเคยกินทุกครั้ง
อ๋อค่ะ
ปางช้างไทยในวันนี้ แปรเปลี่ยนรูปแบบไปจากช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ที่การท่องเที่ยวยังถูกล็อกดาวน์แค่ในประเทศ ปางช้างไทยบางแห่งจึงต้องเปิดเป็นส่วนของร้านอาหารหรือคาเฟ่เพื่อรองรับไลฟ์สไตล์การเที่ยวแบบคนไทย ส่วนที่แข็งแกร่งคือการรวมกลุ่มกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นรอบๆปางช้าง สร้างเป็นแพ็กเกจขายในราคาเหมาจ่าย เพื่อประคับประคองธุรกิจท่องเที่ยวให้อยู่รอดไปด้วยกัน
หลังจาก New Normal เนี่ยเราเปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลยก็คือ หนึ่ง การเข้าชม คุณจะซื้อบัตร ผ่านประตู ข้างหน้าแล้วคุณก็สามารถเลือกวิธีการเข้าชมก็คือจะใช้รถชัตเทิลบัสก็ได้หรือว่าคุณจะนั่งช้างมาจากด้านหน้าเลยก็ได้แล้วก็มีกิจกรรมที่อ่า เหมือน drive thru ก็คือขับรถเข้ามาชมตามจุดต่างๆของของ ช้างหรือว่ากิจกรรมที่เราที่เรากำหนดไว้เนาะ การแสดงก็มีจากเดิมมีสามรอบก็เป็นสองรอบเพื่อที่จะได้ ไม่ให้นักท่องเที่ยวแออัดจนเกินไปในในในแต่ละรอบเพราะว่าปกติเนี่ยเราดูแล้วว่ารอบสิบโมงเช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเนาะเราก็เราก็เปิดบริการมีเจลมีที่ล้างมือให้นักท่องเที่ยวมีการป้องกันการใช้แมสการแล้วก็ ระยะห่างในการนั่ง เนาะ social distancing นะไม่ว่าจะเป็นข้างในหรือ นักท่องเที่ยวเข้ามาทุกจุด การนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือคือ การ วางแผนแล้วก็ ปฏิบัติหลังจากภัยเอ่อหลังจากมีการผ่อนผ่อนปรนในเรื่องของมาตรการในเรื่องมาตรการ
โดยนำเอาหลักการที่มีชื่อว่าการจัดการสวัสดิภาพสัตว์ตามหลักอิสรภาพสากล เข้ามาใช้กับปางช้าง เพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบคุณภาพชีวิตช้างไทยให้ดีขึ้น โดยไม่ฝืนธรรมชาติของพวกเขา ทั้งยังสอดคล้องกับวิถีท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หันมาใส่ใจเรื่องความสุข และอยากทำกิจกรรมร่วมกับช้างอย่างไม่เบียดเบียน การจัดการสวัสดิภาพของสัตว์ตามหลักอิสรภาพสากล จึงถูกนำมาใช้เป็นหลักปฏิบัติต่อสัตว์ เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งร่างกายและจิตใจ ประกอบด้วยหลัก ทรี อาร์ เอส และ ไฟว์ Freedom ทรี อาร์ เอส หมายถึง Reduction Refinement และ Replacement ส่วน ไฟว์ Freedom หมายถึง การมีอิสระจากความหิวกระหาย อิสระจากความไม่สบายกาย อิสระจากความเจ็บปวดและโรคภัย อิสระจากความกลัว และอิสระในการแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ และหลักการจัดการสวัสดิภาพของสัตว์ ตามหลักอิสรภาพสากลที่ดีนั้น ก็ไม่ได้หมายถึงการดูแลช้างเท่านั้น แต่ต้องสร้างความสมดุลระหว่างช้าง นักท่องเที่ยว และควาญหรือพนักงานในบริษัท เพราะถ้าหากช้างที่เราเลี้ยงมีสุขภาพกายดี มีสุขภาพจิตที่ดี ชีวิตความเป็นอยู่ของควาญช้างและพนักงานก็ดีตามไปด้วย ส่งผลถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวก็รู้สึกดี ประทับใจ ทำให้เขาอยากที่จะเข้ามาเที่ยวและเชิญชวนให้คนรอบข้างมาเที่ยวด้วย ดังนั้น การสร้างสมดุลของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับทั้งสามส่วนที่ว่ามา ต้องอาศัยหลักการจัดการสวัสดิภาพของสัตว์ควบคู่กันไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้น สิ่งที่น่าเป็นห่วง คือภาพรวมของการท่องเที่ยวที่มีช้างเป็นกำลังหลัก โดยเฉพาะปางช้างที่ไม่อาจดูแลช้างต่อไปได้ และอาจนำช้างกลับไปสู่อุตสาหกรรมทำไม้ลากซุง อย่างไรก็ดี ในความยากลำบากนี้ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของธุรกิจช้างไทยในอนาคตต่อไป